สวัสดีครับ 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 ที่นี่คือเบิร์กทิวทัศน์อัสดงงามแท้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว แต่ที่นี่เนี่ยมีมังกร เป็นไงบ้างครับ พอได้ไหมครับผม สรุปภาคิดคำแล้วผลสรุปที่ได้จากชาวชลบุรีคือ อะไรอะอะไรปลาหมึกอะปลาหมึกผัดไข่เค็มปลากระพงทอดราดน้ำปลาเอาจริงเหรอมันเรียกว่าทอดราดน้ำปลาเหรออ๋อมันคือราด
อืม
อ๋อผมมาเข้าใจมาตลอดว่ามันคือทอดกับน้ำปลานิดนิดตรีหมดลาเอาปลาอินทรีแกงป่าปลาเห็ดโคนอ๋อมีทั้งป่ามีทั้งปลาหอยแครงลวก
ถูกต้องค่ะ เฮ้ย
ใช่ไหม
เคยกินเหรอ
ป่าครับฝั่งนี้ก็พูดเหมือนกัน
กุ้ง ไหม
แช่น้ำปลาหรือเปล่า
เก่งมาก
ขอบคุณมากครับ
โอเค ถ้าให้เลือกอาหารทะเลหนึ่งอย่าง PHUWIN จะเลือกกินอะไร
กุ้งเผาครับ
ถ้าให้เลือกมีพลังพิเศษได้หนึ่งอย่าง PHUWIN จะเลือกอะไร
น่าจะย้อนเวลา ถ้ามีวันหยุดหนึ่งวันจะเดินห้างครับผม ผมว่าคิดว่าแฟนคลับน่าจะรู้ว่าผมอะชอบนอน แต่ว่าน่าจะมีแฟนคลับอีกส่วนหนึ่งที่เหมือนกันที่รู้ว่าผมอะอยู่ไม่สุขผมอะไม่ชอบอยู่บ้าน
อ่า ถ้า PHUWIN มีเขี้ยวกุดเป็นเพื่อนในชีวิตจริงอยากทำอะไร
ขออนุญาตขี่ไปทำงานทุกวันครับ
ถ้าเขิน PHUWIN จะทำท่าไหน
ไม่เขินครับ
มันต้องเลือก
อ่าน่าจะก้มหน้าอ่า
มันมีแค่สองคนนะ PHUWIN
ครับ
ที่เขาเป็นสุดยอดผู้พิชิต
ครับผม
คุณต้องพูดเหมือนตรงเนี้ยเป็นเขี้ยวกุดแล้วคุณสอน
ไม่ต้องบินให้สูง อย่างใครเขา จงบินเอา เท่าที่เราจะบินไหว ปั่นๆแล้วจะมีพลังงานออกมาเป็นไฟฟ้าไฟชะปองบีบบีบบีบมันใช้อะไรว่ายน้ำกันเชียงปูถูกต้อง
เก่งมากค่ะ
เอ่อเมกะเออร้อยเก้าที่มันเป็นสีแดงๆเรียกว่าอะไร อ่ะ เปลี่ยนคำสุดท้ายเป็น
มะเขือ มะเขือเปราถูกต้องค่ะ
โอเคถูกต้อง